สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม ไปจองคนเดิมและภาคเพิ่มเติมคือภาคหลักและวันนี้เราก็พบ ดาวอาถรรพ์ ep สอง นะครับผมก่อนจะดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับและในนี้คือเปเจมเกมโอ้ยเสียงดัง อ๋อ มาต่อแล้ววันนี้นะครับเราเรามาดูนะครับว่า ผมจะสามารถ ขึ้นแดงได้ไหม คือถามว่าทำไมมันภาคหลัง คือก็อยากภาคหน้าแหละแต่ คือที่ภาคหลังเพราะว่า เออแต่ตอนนี้ เออ คือไม่ตายนะผมมาตายเองนะครับผม คือถามว่าทำไมมาภาคหลังเพราะว่าตอนนั้นเล่นตอนกลางคืนคือ ผมก็ไม่อยากภาคหลังนะเออ ก็ขี้เกียจนั่นแหละอืม แล้ววันนี้แขกรับเชิญของเขาของเราไม่ใช่ใครนะครับคิมคินี่นี่ครับมาชุบแล้วนะครับผมและนี่ครับคือคิมคินะครับผม คือมันเปลี่ยนชื่อเออมันโดนเพื่อนต้มตุ๋นครับ ต้มตุ๋นเลยอ่ะแบบตุ๋นเลยตุ๋นจนเปื่อย เออคือตอนนี้ ก็เหลือผมสองคนเขียวๆผมก็ยิงปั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 ง คือมันอาจจะดูขี้เกียจนะ คือต้องเข้าใจนะครับภาคหลังก็ประมาณนี้แหละ เนี่ยคือรอบสองนะครับ รอบนี้ผมก็จะซื้อเป็นปืน เอ็ก เอ็ม แปด เออช่างมัน และขอให้ทุกคนหยุดคลิปนะครับเออไม่ต้องหยุดหรอกช่างมัน มาเดินต่อ คือตอนเนี้ย ผมอยู่ไดมอนด์ เต็มดาวนะเต็มไดมอนด์ไอวีแต่ถามว่าทำไมผม ไม่ถ่าย ไม่ถ่ายตอนไดมอนด์คือตอนนั้นผมรีบผมลืม อ่ะตอนนี้เบอร์หนึ่งก็เก็บแล้วนะครับต่อไปครับ เนี่ยผมก็เจอแล้วนี่ครับฟาดฟาดฟาด โอเคตอนนี้ก็ล้มไปแล้วนะครับคนหนึ่ง เออคือมันทะลุไม่ได้ผมก็ต้องรีบวิ่งไปนะครับผม ขีดแตกนะครับ ตอนนี้เราก็ชนะไปนะครับ มาตาสามนะครับผมผมก็จะซื้อเป็นปืน เอ็ม โฟร์ นะครับ เอ็ม โฟร์ ซึ่งถ้าใครอยากให้ถ่ายคลิปนี้บ่อยๆนะครับ ใครอยากให้ถ่ายเกี่ยวกับ Free Fire เยอะๆ ก็อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับ แล้วก็ ดูเยอะๆนะครับ คือ มันเป็น บางซีรีส์นะ ที่แบบคนดูน้อยอ่ะ บางซีรีส์คนดูเยอะ ซีรีส์ที่ติดติด top หนึ่งเลยคือแน่นอนครับผมสร้างเมือง คนดูเยอะมาก โอเคผมเจอละ นี่ครับ คิมขีก็ปิดบังไปก่อน ไม่ใช่ดิ เออ ไม่เป็นไรครับผม ตอนนี้เรายังมีตัวแบกอยู่นะครับผม นั่นคือ เออไม่ใช่คนนี้ คิมขีนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผม คิมขีเก็บหนึ่งครับผม เหลือสองตัว หนึ่งลุมสองไม่ถือว่าลุม เฮ้ย สองลุมหนึ่งไม่ถือว่าลุม เนี่ย คือมัน ตัวตุกไงไม่รู้ ครับเหลือตัวเดียวครับ มาดูครับว่าคิมคิจะทำได้หรือไม่ จังหวะนี้ครับ คิมคิ คิมคิ อือหือ อือหือ แล้วก็สามต่อศูนย์นะครับผม แต่ แต่ก็จะมี อ่ะ เรามาต่อเรื่องวิว แต่ก็ยังมีซีรีส์หนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นซีรีส์อาถรรพ์หรือเปล่า เพราะว่าซีรีส์นี้มันเกี่ยวกับผี คืออ่านหนังสือในอ่าน การ์ตูนในหนังสือการ์ตูน เอ้ยไม่เอา เรื่องหลอนในหนังสือการ์ตูน เออ คือยอดวิวโคตรแย่ทุกคน มาต่อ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  มาว่าผมจะสามารถเก็บได้หรือไม่ มาต่อ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาบนหลังคานะ เอาเจอ เออ ถามว่าทำไมเมื่อกี้มันกระตุกนะ ทำไมมันค้างไปแป๊บหนึ่งคือ ไอ้โทรศัพท์อะมันเตือนว่าพื้นที่เต็ม แต่มันโชคดีมากนะครับ ที่ไม่ ไม่ได้ตัดออก คือไม่งั้นผมต้องถ่ายใหม่ คือก็โชคดีมากๆเลยนะครับผม แต่ตอนนี้ผมก็เคลียร์พื้นที่เหลือเยอะพอสมควร แต่มันก็ยังกระตุกกระตุกอยู่ ทำไมไม่รู้ ตอนนี้ก็เหลือคนเดียวครับผม ผมก็จะชนะนะครับผม เรามาดูกันว่าผมจะทำได้หรือไม่ คลิปนี้อาจจะลงช้านิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า สัปดาห์นี้ก็ถ่ายหลายคลิปอยู่เหมือนกัน คือตอนนี้ ผมมีคลิปหนึ่งนะครับที่ดองไว้ โอเคก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดติดตามนะครับผม เดี๋ยวจบเกมแล้ว แล้วผมจะพาไฮไลท์ไปดูคิมคิโชว์เก็บ